กราบสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเบอร์สมองสุบอน วันนี้มาพบมาพอกระซ่องแม่ขิงคำบ้านนา สบายดี
สบายดีป่าลุงวันนี้มาเฮือนไอ้ปุ๋ยแป้ง
อ๋อสบายดีงามๆดู
สบายดีป่าลุง
มื้อนี้มาหยัง
มาเฮือนไอ้ปุ๋ยแป้ง
มื้อนี้มาหาน้องแฝดพี่น้อง น้องปูน้องแป้ง ตอนหนึ่งช่วงหนึ่งเพิ่นออกมาอยู่ไปหน้านะแม่เนาะเพิ่นเมื่ออยู่บ้านพ่อใหม่เพิ่นพี่น้อง มาเฮ็ดหน้านะแม่ บัดนี้ใกล้สิปิดเทอมแล้วเพิ่นพากันมา ช่วงหนึ่งทำนาเนาะเพิ่นก็มาซอยแม่ ซอยพ่อเฮ็ดไร่เฮ็ดนา บ่ได้เห็นกันหลายมื้อแล้วพี่น้อง มาเยี่ยมน้องแฝดเด็กกำพร้า สองสาวอยู่กันลำพัง สองไอ้น้องเพิ่น
เขาอ่ะเจ้าเห็นเขายินก็จะเจ้าก็
เพื่อนเพิ่นกับผู้ใหญ่ใจดีและพี่น้องที่ซอยเหลือเข้ามาบ่สิเป็นหลังคาหรือฝาแอ้มบ้านเนาะ อ่าผู้ใหญ่หลายๆท่านก็ขอขอบคุญขอบคุณเด้อพี่น้องบ่เคยลืม ถึงสิบ่ได้มาก็บ่เคยลืม อยู่ในใจตลอดกาล
ไม่ใช่แหละ
ไปเก็บผักผักผักเกษตรน้ำ
อ่าเออแนมมาแล้วว่าไผ่
อ้าวผมยังอ่ะ
สบายดีป่าลุง
ป้าผมยาวแห้งอะลี เจ้าบ่จื้อก็ได้ผู้สาว ตัวเป็นสาวเลย
ผมสามเท่านี่นะ
อ่าผมยาว แน่มากคิดว่าไผพี่น้อง ใหญ่เป็นสาวเลย
อีปูนะเราไปเก็บ
เห็นยังกิน
ผักเกษตร
ต้มมาม่า
หนึ่งขาวเลย
หนึ่งแล้ว
สุกเลย เออ
นั่น
เพิ่นพากันมา อ่าเจ้าหน่อยก็เปิดโรงเรียน ไปซื้อละเครื่องเขาโรงเรียนน่ะ
ยัง
ฮะ
ยัง
ไผไปซื้อให้
ยังบ่ฮู้
<laughs> ต้มมาม่ากินแรงบ่ เออ ใส่กับแป้งด้วยค่ะ
ปู
กับปูเด้
ไปเก็บผัก
เก็บผักมาใส่มาม่านี่
ผักเกษตร
มีบวบอยู่
ยังบ่
หมักบวบมีอยู่หมักบวบ
บ่มี
อ่า
ผมยาวเลย
ผมคือยาวไว้แท้
ผมจะยาว
โอ้ย
เอ้ยปู
นี่ได้สับคือผมสั้นยาวคือกันบ่นี่กะ ฮะ
อืมพักวันจึกเลย สบายดีป่าลุง
แล้วก็ต้มมาม่ากินเนาะซั่น อันนี้อาหารแรกนะลูก
อืมโดย
โอ้
บ่เห็นหนาเลย
อาหารแรงเพิ่นคือต้มมาม่าใส่ผักเกษตรผักเกษตรกับผักไปเก็บในหนองนะพี่น้อง คือใส่หลายใส่ลูกคือบ่ซอย มันสิหยำได้บ่มันบ่แก่บ่
อืมอันนี้อันนี้กาวซอย
แล้วบ่นี่กินนะ
แล้ว
ฮะ
แล้ว
เป็นจังได๋เมื่อดำนาฮะ เมื่อยบ่
โดย
ดำนาหากันแล้ว โอ้โซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์ที่เอื้อยแอน ทางเมืองนอกเพิ่นซื้อให้นะพี่น้องยังใช้ได้อยู่เลย
ใส่ได้
เออ
วัดมีแต่พัก
<laughs> เครื่องครัวมีหยังเนี่ยบ่มีหยังเลย
เข้าไป
มาแล้วจักมื้ออะไร
สองซัมเมอร์
ฮะ
สองซัมเมอร์
ของซัมเมอร์ บ่บ่เมื่อหาแม่อีกบ่บัดนี้
นั่นไง ห่อเขาแล้ว
หอเขาแล้วกระดับ เมื่อเขาเฮียนอยู่ไส
เขาเอาเงินเลย
บ่กระดับเมื่อเขานำแม่ บ่เมื่อบ่ มาเขาอยู่บ้านเฮาบ่ อ่า
อยู่ผมมันมีระเบียบ
ฮะ
อยู่ผมมันมีระเบียบ
ระเบียบแนวใด
ให้
อยู่พี่ก็ละมีระเบียบคือกันไหนอยู่พี่ก็มี
บ่ให้ใส่เกิบผ้าใบ
ใส่ อยู่พี่ก็มีใส่เกือบผ้าใบชุเจ้าต้องมีอัน เกือบผ้าใบคนละคู่แล้วก็ ส่งกีฬาคนละโต ขายาว แล้วก็ใส่เงินลายพร้อม นะ คนละเท่าไร คนละแสนผู้บ่จัก เปิดเทอมใหม่เพราะว่าน้องเขาเรียนมหนึ่ง
เสียค่าเปิดเทอม ค่าเทอมอันนี้นะ
ค่าเทอมแม่นแต่ละปีนั่นเฮ็ดปลาแอนแล้วจมดอก เราว่าเสียเงินหลายแล้วว่ะ บ่คือตอนอยู่ประถมใด
เทอมเสียดำหาสิพันเนาะ
แม่นประถมน่ะบ่แพงพอขึ้นมหนึ่งเลยค่าใช้จ่ายมันหลายได้บัดนี้
ค่ะเปิดเทอมกับบ่แพงประถมนะ
อ่าอันนี้ขึ้นมหนึ่งนี่ คนละแสน เกือบแตะก็ใส่บ่ได้เด้อต้องใส่เกือบ ซบ เกือบแตะแบบชุเจ้าใส่ได้ บ่ได้
นี่นะนี่แบบนี้ได้บ่
เกือบแตะซ้ายเดียวนะบ่ได้ต้องแบบว่าแบบซบ
ได้แบบนี้
คันซื้อก็ซื้อเอาแบบซบ
นี่น่ะกระโซกคือกันหั่นแหละ
ย่างลัดธงไป <laughs> จักรยานเป็นเพ่แล้วบ่นี่ เพ่อะไร
ว่าคุณลุยขี้ตมเมื่อวาน
เอา ต้องเอาลูกขึ้นมาบอนพ่อขี่ได้อีดอกแปลงเอา เอาขึ้นมาบัดถิ่มลงคือถิ่มไว้ขากเถอะลูก
งัวตำ
งัวตำบ่นะเอาขึ้นมาเอาเอาเอาไว้ดีๆ พอขี่ได้อยู่ดอกให้หน้าเพิ่นแปลงให้
พี่ไพ่พี่แป้งให้ พาไปโอกาสไปทำงานเลย
เราไปแล้ว
ไปแล้ว
เออ มาบัดนี้พี่น้อง น้องปูโตเป็นสาวเลย ปูหรือแป้งก็ แป้งเนาะคนนี้แป้งคนนี้ปู จำบ่ได้จักเถื่อเฮาก็ได้
เออคือกันคือ เฮาน่ะเฮามาเฮา
กินนะไหม
เฮานึกว่าไอ้ปู
ถามหมอ
เฮาจนจะไปบัง
ฮะ
ถามแรงกิน
คอเรา
ค่ำพู เฮ็ดไว้บ่นี่นะ
โดย
เออเอื้อยกันแล้วว่าสิพากันกินเลย หิวก็กินนั่นแหละ
ให้มันขามจังหน่อย
ฮะ
ให้มันขามจังหน่อย กินแล้วก็ขึ้นมานอน
เออรอให้มันค่ำเฮ็ดไว้ปลาต้องเฮ็ดไว้มันก็ผุแล้ว ต้มมาม่าไว้ ผุก็กินได้เพิ่นว่ะ คือได้เงินซื้อมาม่าแมวให้บ่
โดย แม่เอาให้แต่ แต่มาพอตอนนี้แกบ่เหลือแล้ว
อืม <laughs>
ท่านจะเอามาให้ใหม่
อืม
กับเขา
เขากินเบิด
โดย
อืม ช่วงหนึ่งเอื้อยอัน ที่ตอนนั้นที่เจ้าบ่อยู่ อัน ที่มีอันลุงลุงทางฝั่งไทยเพิ่น เพิ่นเอามาให้สุดหนึ่งแต่ชุเจ้าอยู่หมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่ง เอื้อยว่ามันไกลก็เลยบ่ได้ไปหา ให้มันอยู่ในนี่ก็สิเอาไว้ให้อยู่ มันสิมีมาม่าปลากระป๋องมันสิมีไข่ปลากระป๋องแล้วก็ข้าวสาร
น้ำมัน
น้ำมัน
น้ำปลา
เอาโอกาสหน้าเนาะ <laughs> มาบ่ทัน ลืมคิดซะพี่น้องเพอเพิ่นก็ อยู่พูเพิ่นเมื่ออยู่นำแม่เพิ่นเฮาก็ลืมคิดว่าเออ ปูแป้งเนาะ มีมีเรือน้องปูกับน้องแป้ง
หาก็มาประมาณ ได้สองสามมื้อ
แม่มาส่งบ่
พอ
เขามาส่ง อืม
พอมาส่งโลกหญ้า
มาลกหญ้าบ่
โดย
เออ
โลกหญ้ากะหากันโลกได้สี่ให้
ลกแล้ว
เออหาให้นำมื้อนี้ได้สามให้ ลงไปบางบาง
อ่า
มื้อบ่ได้ลงกะพากันเล่น
อ่า เปิดเทอมจังหน่อยก็เปิดเทอมสิ้นเดือน
อีกสามมื้อ
เปิดโรงเรียนนะ
โดย
อีกสามมื้อเออวันที่ยี่สิบห้าบ่ไปรวมบ่
โดย
ที่ยี่สิบห้า อุปกรณ์นั่นปึ้มได้ที่ลุงลุงฝากมาให้ยังบ่
มีแต่มีกับซอ
ปึ้มนะเบิดติลูก
โดย
เออ
เราแต่งเหรียญ อันบอก
ปึ้มปีนี้ก็แพงตับหนึ่งหัน เกือบเกือบสองร้อย
แต่คือแต่เหมือนกัน
เกือบสองร้อยพี่น้องปีนี้ขึ้นแห้ง แบบของมันแพงปีนี้เนาะ
โดย
อุปกรณ์การเรียนก็แพง ขนาดคิงข้ามยังทันไรซื้อเลย <laughs> ยังเฮาก็ยังบ่มีงบ รออีกจักหน่อยแล้วบุญหอเขาพุ่นแหละจังสิไปซื้อให้คิงคำ
ตาบะแล้ว
คิงคำซอยังอยู่บ่
ยัง
ซอเจ้านั่น
ยังเอาเขาทุ่งไปเลย
ที่ลุงลุงฝากมาให้นะยังวะ
นี่เรือกับหนึ่งบ่
เหลือกับหนึ่งพู
ยังยังไม่ได้ใส่เลย
ว่า เออแสดงว่าของเจ้าบ่ได้ซื้อเนาะ ซื้อแต่ปึ๊บบ่
กูอันหาก็ได้
อืม อ่ะสบายดีป้าลุงหน่อยไหมแบมแบม อ่ะแบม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 
แม่มันยังว่าบ่เป็น
แบมแบมคือตาโตแท้ลูก
เอาเป็นแต่ปูแป้งปูแป้งอะไรนะ
ป้า
อืมพ่อคนนี้ไปทำงานเลย
โดย
พ่อคนไปทำงานอยู่ไทยเลยน้อง
เอ็มเฮ็ดเฮ็ด
แบมแบม
เฮ็ดแล้ว
หน้าของน้องปูน้องแป้งพี่น้อง
ขายติม
ขายติมเมาะอยู่บน
ขายไอศครีม
อะไรพี่น้องเอ้ยเฮากะสิเก็บภาพบรรยากาศได้เพียงส่ำนี้พบพอกันคลิปหน้าพี่น้องกับสบายดีเด้อ
ขายแบบว่า ขายแบบว่าขูดใส่โคนด้วย
มาพอหายคิดถึง
สบายดีป่าลุง
ขอ เอฟ ซี ทุกท่านนี่ดีมีแฮงเนาะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยพี่น้อง พบพอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า